ฮ่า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 ในที่สุดวันนี้เราก็สามารถยึดหมู่บ้านของคาเมล่าแมนได้แล้วเรามาร่วมกันฉลองกันนะสคริบิดี้ทั้งหลาย <laughs> ขอบคุณที่ช่วยกันมาจนถึงทุกวันนี้
เอ้ยเรื่องมันแน่นอนอยู่แล้วครับพวกเราก็ต้องช่วยดิเพราะว่าพวกเราอยากมีบ้านเออบ้านของฉัน บ้านแสนสุขใจ
พวกเราชอบมากเลยฮะ บ้านหลังนี้คือบ้านที่อบอุ่น
บ้านหลังนี้มีเครื่องซักผ้าด้วยโอ้ฉันชอบเครื่องซักผ้าอันนี้จังแถมยังมีกังหันลมไอ้ไม่ใช่ฉันคือพัดลมต่างหากล่ะเพื่อน นี่ฉันคือพัดลมฉันชอบมากเลยที่จะมายืนอยู่บนหลังคาแบบนี้ <laughs> พวกนายชอบฉันก็ดีใจ
ในส่วนของความปลอดภัยนั้น ไม่ต้องห่วง
เพราะเราจะดูแลเป็นอย่างดี
เฮ้ยเจอเหตุการณ์ผิดปกติมันมีกล้องมาแอบมองเราตรงนี้ต้องรีบไปจัดการมัน
เฮ้ยแย่แล้วถูกจับได้แล้วครับ วหนึ่งด้วยวสองแค่นี้ก่อนนะผมต้องรีบเอารีบเห็นก่อนแล้ว ได้ยินแล้วตอบด้วยได้ยินแล้วตอบด้วยว่าทำไมไม่มีใครตอบผมเลย
จัดการมันเลย
ช่วยผมด้วย ผมโดนโจมตี
ทำลายกล้องวงจรปิดให้หมดนี่นะ
ที่รักคะลูกของเรากำลังจะคลอดแล้ว
โอ้ผมดีใจจังเลย นี่เป็นลูกคนที่เท่าไหร่แล้วท้องที่เท่าไหร่แล้ว
ฉันไม่รู้แต่ฉันปวดท้องโอ้โอ้ที่รักคะลูกของเรากำลังจะออกมาแล้วค่ะแม่จ๋า ลูกรัก
โอ้พระเจ้าช่วยนี่คุณออกลูกมา กี่กี่คนน่ะ
ฉันฉันไม่รู้แม่จ๋าหนูจะยึดหมู่บ้านคืนให้ดูคอยดูนะ มาเถอะพวกเราเราจะต้องตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่
โอ้นี่เล่นเอาลูกมาเลยเหรอคิดแล้วว่าฉันไม่กล้ารังแกเด็กฉันก็มีเด็กไว้รังแกเด็กเหมือนกันอ่าคอยดูนะสคิเบดี้จิ๋วทั้งหลาย
เอาไงดีคะที่รัก
ผมว่าเราต้องปล่อยให้พวกเขาสู้กันเอง
มาดูกันว่าพวกเราเติบโตได้ขนาดไหนลุยเลย พวกเราต้องการหมู่บ้านของเราคืนไอ้พวกเราก็อยากจะมีบ้านอยู่เหมือนกัน พวกเราต้องสู้นะอย่ายอมแพ้เหล่าพี่น้องของข้า ไอ้พวกเราไม่ยอมแพ้หรอกนะมันเน่นไหมนี่นี่
ฉันทนดูต่อไปไม่ได้แล้ว ลูกพ่อไม่นะ
เรื่องของเด็กผู้ใหญ่ไม่เกี่ยว